สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 6 กันยายน 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 4 นะครับผม สำหรับวันที่ 4 นะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 5 วิ่งรูด 0 กับ 3 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 261 157 สำหรับ 26 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 11 เป็นล่างชุด 4 ตัว และก็ 157 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางมา 57 นะครับผม 3 ตัวก็เกือบแตกนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 457 ออก 157 ผิดไปตัวเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ 6 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผม จะมี 2 5 7 4 1 3 นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 2 วิ่งรูด 1 แต่ก็ 7 2 จะมี 20 23 24 25 และก็26สำหรับ1นะครับผมจะมี12 14 15 16และก็18สำหรับ7นะครับผม7มี71 73 74 76และก็78สำหรับเบิ้ลนะครับผมจะมี22 11แล้วก็77สำหรับ3ตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผม453นะครับผม453 354นะครับผมเป็นชุดวินนะครับผม120 924 618 874 973 แล้วก็ 217 นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 6 กันยายน 2567 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 2 นะครับผมวิ่งรูด 1 กับ 7 สำหรับ 2 นะครับผมจะมี 20 23 24 นะครับผม สำหรับ 1 มี 12 15 และก็ 18 สำหรับ 7 มี 71 74 และก็ 76 สายเบิ้ล 2277 นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 354 120 618 874 และก็ 127 นะครับผม ชุดวินนะครับผม 6 ประตูนะครับผมสำหรับที่วงกลมไว้ให้นะครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชอบชุดวินนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ